อันนี้เป็นร้าน Copper ที่เดอะเซนต์ปิ่นเกล้าโอ้โหผมไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อน คือคนเยอะมากเลยครับ และที่เห็นนะครับคือหัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับผม แล้วก็ต้องจองมาก่อนด้วยนะครับ ถึงจะได้ทาน อันนี้เป็นรอบของสี่โมงครับผม ก็คือพนักงานบอกว่าเราเราจะจองมาใช่ไหมฮะ แล้วก็คือเราไม่ได้ตามเวลาที่เรากินนะครับผมก็คือ เรียกว่าไงเราจ่าย คือ ไม่ใช่ตามเวลาที่เราเข้าอย่างเช่นเขาบอกสองชั่วโมงใช่ไหมฮะแต่ช่วงโควิดอย่างเงี้ยฮะ ก็คือสมมุติเราเข้าห้าโมงมันก็จบรอบก็คือหกโมงอยู่ดีครับผม โอ้ผมไม่เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้มาก่อน ก็ เอามา อ่านี่ครับ ก็คือนี่ครับผมต้องจ่ายมัดจำก่อนนะโอ้ผมไม่เคยเจอมาก่อนว่าร้านบุฟเฟ่ต้องจ่ายมัดจำก่อนนะเพราะว่า ส่วนใหญ่อะครับร้านเขาจะให้เราได้เปรียบตลอดเนาะแต่เนี่ยคือเขากันคนที่มา คนที่มาเนี่ย คนที่มาแบบจองเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมโอ้คนเยอะมาก ครับก็จะมีขนมหวานสามารถสั่งได้ที่แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมอ่านก่อน อ๋อแจ้งเลขโต๊ะแต่ในเว็บไซต์ก็รอรับได้เลยเดี๋ยวเขามาเสิร์ฟครับผม อืม ครับ ครับผม
เชิญด้านในได้เลยค่ะ